จินตนิยาย อิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ลุ่มน้ำนำมาทา โดยสุชีพปุญญานุภาพ ลุ่มน้ำนำมาทา ตอนที่ยี่สิบแปด ประทีปภายใน การก่อสร้างบริเวณพระพุทธบาทคงดำเนินต่อไป ในระยะนี้จะเห็นปราการเจ็ดชั้นสำเร็จเป็นเคล้าขึ้นมาแล้ว กล่าวคือถัดจากมณฑปที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทออกไป จะมีปราการชั้นในสามชั้นสร้างไว้ห่างกันประมาณชั่วสามเหรียญทุบาทมีทางตัดตรงจากกำแพงหนึ่งเข้าสู่อีกกำแพงหนึ่ง ระยะที่เว้นห่างนั้น สำหรับปลูกต้นไม้ทำป่าจำลองเขาจำลองตามควรแก่เหตุ บางชั้นก็ไม่มีเขาไม่มีป่ามีแต่ดอกไม้และพุ่มไม้และหญ้าเขียวเป็นสนามน่าชม เมื่อพ้นปราการชั้นในแล้วจะมีปราการใหญ่พิเศษกั้นเป็นปราการจะมีปราการใหญ่พิเศษกั้นเป็นปราการสำหรับแบ่งเขตชั้นนอกกับชั้นใน คือถัดจากปราการแบ่งเขตนั้นออกมาจะมีปราการชั้นนอกอีกสามชั้น ปราการแต่ละชั้นสร้างเป็นระเบียงมีหลังคามุงด้านหนึ่งก่ออิฐถือปูนตัน เพื่อประดิษฐานจิตรกรรมหรือประติมากรรมอีกด้านหนึ่งเปิดโล่งเพื่อให้คนเข้าไปเดินภายใต้หลังคาระเบียงได้ มีข้อกำหนดไว้ว่าปราการด้านในสามชั้นนั้นด้านที่ตันจะหันออกภายนอก ด้านที่โปร่งสำหรับเดินชมภายใต้หลังคาได้จะหันเข้าหามณฑปพระพุทธบาทส่วนปราการชั้นกลาง ที่กั้นเขตภายนอกกับภายในนั้นสร้างเป็นพิเศษ คือด้านตันอยู่ตรงกลางมีระเบียงโปร่งสำหรับเดินได้ ทั้งสองด้านล้วนมุงหลังคา ปราการชั้นกลางนี้แหละสำหรับแว่นแคว้นทั้งหลายจะพากันมาก่อสร้างสิ่งต่างๆภายในหลังคาเพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อแสดงฝีมือช่างประจำแว่นแคว้นนั้นๆและแคว้นใดจะสร้างสิ่งที่เป็นพุทธบูชาเป็นพิเศษภายนอกหลังคาภายนอกปราการก็อาจทำได้แต่ทั้งนี้ภายหลังที่ช่างได้ประชุมปรึกษากันแล้วให้สิ่งก่อสร้างนั้นไม่กีดขวางกันและกันอันทำให้ไม่น่าดู ส่วนปราการชั้นนอกจะหันด้านที่โปร่งออกด้านนอก หันด้านทึบเข้าข้างในทั้งสามชั้น และการทำทางลัดตัดตรงทะลุปราการทั้งเจ็ดชั้น เข้าสู่บริเวณมณฑปได้พิจารณาจัดทำให้งดงามเป็นพิเศษรวมทั้งการพิจารณาปลูกไม้ดอกไม้ใบขนานกับทางให้งดงามด้วย นอกปราการออกไปมีการปลูกไม้ยืนต้นเป็นแถวเป็นแนวมีถนนหนทางอันได้จัดเตรียมไว้ให้ติดต่อกับเขตต่างๆได้อย่างดียิ่ง และมีเขตที่คล้ายป่าในที่แห่งหนึ่งที่กำหนดไว้สำหรับผู้ใคร่จะประพฤติปฏิบัติธรรมจะพักอาศัยหาความสงบตามที่พระเถระแนะนำในผนังแห่งปราการชั้นในกะไว้ว่าจะมีอักขระจารึกหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเป็นหัวข้อต่างๆโดยไม่มีจิตรกรรมอย่างอื่นผสม แต่ให้ความงดงามอยู่ที่ตัวอักษรและกรอบล้อมสี่เหลี่ยม ส่วนผนังชั้นในอีกสองด้านนั้น ให้เป็นที่ประดิษฐานประติมากรรมต่างๆชั้นหนึ่ง เป็นที่ประดิษฐานจิตรกรรมอีกชั้นหนึ่ง จิตรกรรมนั้นให้ทำเป็นภาพระบายสีงดงามแต่ละภาพให้เป็นปริศนาธรรมชวนขบคิดพิจารณาเช่นภาพราชสีห์กินเนื้อ เนื้อกินหญ้าหญ้างามตรงหน้าราชสีห์นอนตายจนเนื้อหนังหายไปสิ้นกลายเป็นโอชะอยู่ในดิน ภาพคนกำลังส่องกระจกแต่กลับเห็นรูปอื่นที่ไม่ใช่หน้าของตนในกระจกนั้น ภาพไฟป่าลุกไหม้ลามอยู่ทั่วไปแต่มีชายผู้หนึ่งทำทีเอาขันไปตักไฟนั้นอาบด้วยความรู้สึกเย็นสบายดี ภาพแสงแดดจ้าแจ่มกระจ่างแต่ชายคนหนึ่งต้องจุดใต้ส่องทางเดิน ภาพวานรทำรังแล้วกลับไม่อยู่ในรังไปนั่งหนาวสั่นอยู่บนหลังคารังเมื่อฝนตก ภาพคนจุดไฟลนใต้คางตนเองแล้วร้องแสดงความเจ็บปวด ภาพคนไล่จับเงาของตัวเอง ภาพสิ่งจริงเล็กแต่เงาใหญ่กว่าหลายสิบเท่า ภาพคนเอามือบังภูเขาใหญ่ทั้งลูกแล้วมองไม่เห็นภูเขานั้น ภาพวานรมีทั้งมือและเท้าติดตังคือยางไม้ที่เขาทำดักไว้ และภาพคนกราบไหว้รอยพระพุทธบาทเป็นต้น ส่วนปราการชั้นนอกสามชั้นนั้น ชั้นนอกทีเดียวให้มีภาพจิตรกรรมในชาดก ห้าร้อยห้าสิบ เรื่อง มีอักขระจารึกข้อความสั้นๆ อธิบายความหมายและคติธรรม ถัดเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง คงเป็นเรื่องชาดกตามเดิม แต่ชาดกทั้งสิบที่สำคัญให้อยู่ในชั้นนี้ด้วย ส่วนชั้นที่สามถัดไปจากนั้น ทำเป็นรูปคฤหัสถ์บำเพ็ญทานรักษาศีล ทำเป็นรูปภิกษุสามเณร ประพฤติพรหมจรรย์ ทำสมาธิโดยวิธีต่างๆ ทั้ง สี่สิบ วิธี รวมทั้งภาพการเจริญวิปัสสนา ให้มีปัญญาเห็นแจ้งในสภาพธรรมดาของสิ่งทั้งหลาย สลับกับอักขระจารึกคติเตือนใจตามหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนา นอกจากกำแพงเจ็ดชั้นแล้วยังมีสิ่งก่อสร้างอื่นอีก เช่นที่ประทับของพระราชาและอำมาตย์ราชบริพาร ที่พักของมหาชนผู้เดินทางจากทิศทั้งหลาย รวมทั้งบริเวณอาหารร้านค้า ซึ่งได้จัดไว้ให้เป็นระเบียบเป็นสัดเป็นส่วนไม่ปะปนกัน แต่ให้น่าดูน่าชม และมีความสะดวกดีเมื่อถึงเวลาที่คนทั้งหลายเดินทางมาพักรวมกันอยู่มากๆในสมัยนมัสการ คณะช่างผู้คิดแบบไม่ลืมแม้การกะที่ให้เหมาะสมเพื่อสร้างวัดจักุดี คือที่กระทำสรีรกิจถ่ายอุจจาระปัสสาวะของผู้มาพักว่าจะก่อสร้างไว้ตรงไหนอย่างไรจึงจะรักษาความสะอาดได้โดยง่าย มีการขุดบ่อสร้างสระโบกขรณีปลูกปทุมอุบลบุญทริก มีการประดับตกแต่งบริเวณขอบสระให้สวยงาม รวมทั้งมีอุทยานสำหรับปลูกไม้ดอกไม้ผล อันบรรจงจัดตกแต่งเพื่อให้ผู้เข้าไปพักผ่อนได้มีความเพลิดเพลิน ในขณะที่การก่อสร้างยังไม่เสร็จนั้น ถึงฤดูนมัสการอีก โดยในนี้ฤดูนมัสการได้ผ่านไปถึงสามครั้ง การก่อสร้างส่วนสำคัญจึงเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่งานละเอียดเกี่ยวกับจิตรกรรมและประติมากรรม เมื่อฤดูนมัสการผ่านมา เนื่องจากการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ก็มีการกั้นเขตที่มิให้กลุ่มชนเข้าไปพุ่งพล่านในบริเวณก่อสร้าง ในการนี้ต้องย้ายที่พักที่ชุมนุมชนให้อยู่ไกลออกไปชั่วคราว เขตใดมีการก่อสร้าง ก็มีการกั้นเชือกไว้อย่างแข็งแรงแน่นหนา มีทางกว้างเปิดให้คนเดินเข้าออกจากปราการด้านนอกตัดตรงไปถึงมณฑปได้โดยตรง อันหนึ่งเป็นที่ตกลงกันว่า จะไม่ใช้ของมีค่าเช่นเงินทองบรรจุ หรือประดับประดาตกแต่ง เพราะจะเท่ากับเป็นการยั่วให้พาลชนคิดทำลาย เพราะอยากได้ของมีค่าเหล่านั้น เจตนาที่ดีมากเกินไปก็จะกลายเป็นเจตนาทำลายโดยไม่รู้สึกตัว ความเป็นของมีค่าที่มุ่งหมาย ในการนี้จึงเพ่งเล็งไปที่จิตรกรรมประติมากรรมและข้อความเป็นคติธรรมต่างๆอันได้จดจารึกไว้ ด้วยหวังว่าอนุชนคนภายหลังได้พบปะและศึกษาแล้วก็สามารถทำความเข้าใจในพระพุทธศาสนาได้อย่างชัดเจนและพิสดารจากปราการทั้งเจ็ดชั้นเหล่านี้ อันหนึ่งเนื่องด้วยปราการชั้นนอกทั้งสองชั้นมีภาพจิตรกรรมเรื่องชาดกปรากฏอยู่ จึงมีภาพกำกับและคำอธิบายสอนใจให้รู้จักถือเอาสาระจากเรื่องชาดกซึ่งเป็นนิทานแฝงธรรมะหลายภาพด้วยกัน ภาพเหล่านั้นได้เลือกให้อยู่ทั้งต้นทางและปลายทาง เพื่อให้เห็นง่ายก่อนการดูภาพอื่นๆ เป็นภาพบุคคลรู้จักแก่นไม้หากหาแก่นไม้ กับภาพบุคคลที่หลงถือเอาใบอ่อนและเปลือกไม้ว่าเป็นแก่นบ้าง เป็นภาพของคนที่หลงกินเปลือกผลไม้คู่กับคนที่รู้จักปอกกินแต่เนื้อในอันโอชะบ้าง ภาพของคนที่นำทรายมาคั่นหาน้ำมัน คู่กับคนที่หาน้ำมันได้จากเมล็ดงาบ้าง ภาพคนที่รีดนมโคจากเขาโคคู่กับคนที่รีดนมโคอย่างถูกต้องบ้าง แต่ละภาพมีคำสอนกำกับให้รู้จักถอดใจความให้รู้จักถือเอาสาระแห่งพระพุทธศาสนา อีกสิ่งหนึ่งที่ช่างไม่ลืมติดกำกับไว้ตั้งแต่องค์มณฑปประดิษฐานพระพุทธบาทออกมาจนถึงชายปราการทุกชั้นก็คือ กิงกินิกะชาละคือ ข่ายกระดึง เมื่อลมอ่อนพัดมาก็จะมีเสียงกระดึงดังกิ่งกิ่งชวนให้วังเวงและพอใจในความวิเวก นอกจากนั้นเพื่อให้มหาชนได้เข้าใจในบริเวณพระพุทธบาททั่วถึง จึงมีการสร้างบริเวณพระพุทธบาทจำลองไว้ทั้งสี่ทิศที่เป็นทางเข้า เพื่อผู้เข้าไปจะได้รู้ว่ามีสิ่งก่อสร้างไว้อย่างไรบ้าง แต่ในแผนผังจำลองนี้ได้จารึกข้อความประจำทิศทางทั้งสี่ที่ให้ความหมายแท้จริง และถือเอาสาระได้จากพระพุทธบาทไว้ด้วยเช่นเดียวกับที่จำลองส่งไปในแว่นแคว้นต่างๆจึงมีผู้กล่าวว่าบริเวณพระพุทธบาทที่ก่อสร้างครั้งนี้ถ้าดูเผินๆให้ทั่วก็ควรใช้เวลาสักครึ่งวันแต่ถ้าดูให้เข้าใจความหมายทั่วทั้งหมดอย่างได้ความรู้ก็ควรใช้เวลาสักครึ่งปี กิตติศัพท์อันเลื่องลือต่อๆกันไปทำให้มหาชนกระยิมยินดีว่าในชีวิตจะต้องไปนมัสการพระพุทธบาทและชมบริเวณที่มีคุณค่าทางคติสอนใจให้จงได้และเมื่อมานมัสการกลับไปแล้วต่างก็สอบถามไล่เลียงกันและกันเป็นสนุกสนานว่าใครจำอะไรได้บ้าง เด็กๆพอใจจะชมภาพชาดกและรบเร้าผู้ใหญ่ให้พาไปชมให้จงได้ทั้งๆที่ยังไม่สำเร็จเรียบร้อยดี เป็นที่ทราบกันทั่วไปว่าถ้าการก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อไรก็จะมีการฉลองอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งมหาชนแม้ในแว่นแคว้นอื่นๆก็จะพากันมาร่วมงานด้วยศรัทธาประสาทะแต่งานตกแต่งอันเนื่องด้วยจิตรกรรมและประติมากรรมก็ยังดำเนินไปอยู่ กล่าวถึงเสนาบดีตั้งแต่ไปชมบริเวณเสนาสนะป่าและฟังคำสอนภาคปฏิบัติของท่านพระธรรมรักขิตเถระแล้ว ก็นัดหมายกับอัฏฐนิรัตว่าจะหาโอกาสไปฟังอีกเพราะรู้สึกทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายความเดือดร้อนกระวนกระวายได้เป็นอย่างดี วันหนึ่งในเวลาเย็นเมื่อแล้วเสร็จจากการงานแล้วเสนาบดีพร้อมด้วยอัฏฐนิรัตกับผู้ติดตามอื่นๆก็ไปณเสนาสนะนมัสการพระธรรมรักขิตเถระแสดงความจำนงขอฟังการอบรมปฏิบัติของท่านอีกซึ่งพระเถระตอบด้วยอาการยินดี เมื่อถึงเวลาค่ำเมื่อภิกษุทั้งหลายมาประชุมกันแล้วพระเถระก็นำเสนาบดีและคณะไปสู่ที่ประชุมให้นั่งณที่อันสมควรส่วนหนึ่งแล้วจึงกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า หลักธรรมภาคศึกษาและภาคปฏิบัติทางพระพุทธศาสนา คงมีสามขั้นด้วยกันคือศีล อันเป็นการอบรมกายวาจาใจให้เรียบร้อย สมาธิ อันเป็นการทำจิตให้สงบระงับ และปัญญาหรือวิปัสสนาอันเป็นการอบรมความเห็น ให้ถูกทางให้เกิดดวงประทีปภายในเพื่อส่องความจริงแห่งชีวิต ถ้าจะเปรียบเทียบด้วยการสร้างที่อยู่อาศัยขึ้นในจิตใจแล้วศีลก็เทียบด้วยการทำพื้นให้เรียบรวมทั้งการลงรากด้วย สมาธิอุปมาด้วยการสร้างที่อยู่ขึ้นในจิตใจเพื่อเป็นที่อาศัยป้องกันแดดฝนและสัตว์เลื้อยคลาน คือความชั่วช้าเสียหายต่างๆอันจะมาย่ำยีจิต เพราะฉะนั้นบางครั้งอารมณ์ของสมาธิ จึงเรียกว่าวิหารธรรมคือธรรมอันเป็นที่อยู่ของจิต ส่วนปัญญา ปัญญานั้นเสมือนหนึ่งดวงประทีปภายในที่ส่องสว่างทำให้ผู้อาศัยในวิหารธรรมนั้นได้ชื่อว่ามีแสงสว่างพอที่จะประกอบการงานต่างๆได้ด้วยดี เพราะแม้มีที่อยู่อาศัยถ้ามีแต่ความมืดก็ต้องลำบากในการที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวไปมาได้สะดวก บัดนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงทำความเข้าใจกับประทีปภายในคือเรื่องของปัญญาหรือวิปัสสนาว่าเป็นประทีปได้อย่างไร เบื้องต้นขอให้พิจารณาว่าท่านทั้งหลายได้ตั้งอยู่ในศีลอันดีแล้วได้อบรมสมาธิจนมีจิตตั้งมั่นได้ตามความปรารถนาแล้วจึงชื่อว่าได้ขึ้นบันไดที่จะก้าวสู่ปัญญาต่อไป คนทั่วไปมักจะเข้าใจผิดว่าการปฏิบัตินั้นการปฏิบัตินี้มีไว้เฉพาะภิกษุสามเณรผู้อบรมธรรมปฏิปทาขั้นสูงเท่านั้น แต่เมื่อถอดความหมายดูแล้วจะเห็นว่าการอบรมปัญญาหรือวิปัสสนาคือการสร้างดวงประทีปขึ้นในดวงจิต เพื่อป้องกันความโง่ความหลงในเรื่องของชีวิต ดังนี้จึงเห็นได้ว่า ความเป็นผู้ฉลาดหรือไม่โง่นั้นเป็นของดีและจำเป็น ไม่ว่าสำหรับบรรพชิตหรือคฤหัสถ์เพราะทุกคนไม่ควรโง่ด้วยกันทั้งสิ้น อันหนึ่งจะกล่าวถึงเรื่องของปัญญาหรือวิปัสสนาในภาคปริยัติ หรือภาคการศึกษาก่อน ญาณอันเห็นแจ่มแจ้งอันประกอบด้วยกุศลจิต ชื่อว่าปัญญา มีลักษณะในการแทงทะลุคือเข้าใจถี่ถ้วนซึ่งสภาพธรรม ทำหน้าที่ทำลายความมืดคือโมหะ อันปิดบังสภาพธรรมเสียปรากฏตัวเป็นความไม่หลง การเข้าใจอย่างถี่ถ้วนสภาพธรรมนั้น คือเข้าใจขันธ์อายตนะธาตุอินทรีย์และสัจจะ โดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนดังนี้เรียกปัญญาหรือวิปัสสนา ตามหลักการศึกษาที่เรียกว่าปริยัติ ส่วนปัญญาในภาคปฏิบัติได้แก่การอบรมปัญญาให้เกิดตามแนวทางการศึกษาเป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นคลายความกังวลใจ ละความหลงไหลมัวเมาเสียได้ ขอท่านทั้งหลายจงใส่ใจไปตามข้อความที่ที่จะกล่าวในภาคปฏิบัติต่อไปนี้จงให้ดี เริ่มต้นขอให้พิจารณาให้เข้าใจว่าร่างกายและจิตใจของคนอื่นของตัวเราแม้จะต่างกันโดยความยึดถือว่าเขาว่าเรา แต่ก็มีความเป็นอันเดียวกันอยู่อย่างหนึ่ง คือร่างกาย ตั้งขึ้นจากส่วนผสมที่เรียกว่าธาตุสี่ ไม่ว่าร่างกายของใครก็มีลักษณะผสมขึ้นจากธาตุสี่ด้วยกันทั้งสิ้นเช่นเดียวกัน ส่วนจิตใจหรือธาตุรู้แม้จะต่างกันโดยความเป็นจิตของเขาของเราประกอบด้วยกุศลอกุศลมากน้อยกว่ากัน แต่ก็เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือความคิดอ่านต่างๆเป็นอาการของจิตนั้นมีลักษณะสามประการคือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อเข้าใจดังนี้แล้ว เราก็ยุบรวมร่างกายจิตใจหรือยุบรวมมนุษย์และสัตว์ลงไปเป็นสภาพธรรมอันเดียวกันอันกล่าวโดยการแยกประเภทว่าขันธ์ซึ่งแปลว่ากองหรือส่วน บ้างเรียกว่าธาตุสภาพที่ทรงตัวเองได้ บ้างเรียกว่าอายตนะเครื่องติดต่อ บ้างเรียกอย่างอื่นบ้าง เมื่อยุบรวมกันเข้าได้ก็เป็นการยุบเขาและยุบเราให้รวมเป็นอันเดียวกันได้ในเบื้องแรก บัดนี้ขอท่านทั้งหลายจงสำรวมจิตใจดูว่า ท่านยุบความรู้สึกแบ่งเขาแบ่งเรา หรือคลายเรื่องยุ่งยากทั้งปวงที่ฝังใจไว้นานเช่นความโกรธความเกลียดว่าเขาผู้นั้นผู้นี้มาทำให้เราไม่พอใจ ให้ผูกโกรธไว้มีหรือไม่ถ้ายังมีความขุ่นข้องหมองใจใดๆอยู่ก็จงสลัดออกเสีย เพราะบัดนี้เรื่องเขาเรื่องเราได้หมดไปแล้วเหลือแต่สภาพธรรมอันประกอบด้วยธาตุ ด้วยอาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนเหมือนกัน ครั้นแล้วจงพิจารณาต่อไปอีกว่าทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตจะมีอาการอย่างเดียวกันคือ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีลักษณะสามัญสามประการคือไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ และไม่ใช่ตัวตน แล้วลองตรวจดูจิตใจของท่านอีกว่า เคยมีความวิตกกังวลใจ จะให้สิ่งนั้นเจริญสิ่งนี้เสื่อม สิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เกี่ยวกับท่านและที่ท่านรักใคร่ชอบพอและที่ท่านรักใคร่พอใจ ท่านเคยกลัวว่าจะไม่เจริญอยู่ตลอดไป เกรงว่าจะมีอันเสื่อมโทรมพินาศทำลายไปมีบ้างหรือไม่ ถ้าในใจของท่านยังมีความรู้สึกวิตกกังวลเช่นนั้นก็เท่ากับว่ามองเห็นดูกระแสน้ำในมหาสมุทรที่เป็นคลื่นใหญ่น้อยซัดซัดสาดเข้าหาฝั่ง แล้วดีใจกับลูกคลื่นที่กำลังสูงขึ้น เสียใจกับลูกคลื่นที่กำลังลดต่ำลงฉะนั้น ต่างว่าท่านคิดแย้งว่าเรื่องน้ำเรื่องคลื่นเป็นอย่างหนึ่ง ส่วนเรื่องของมนุษย์เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ขอให้คิดเถิดว่า ถ้าคิดถึงอาการที่ไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนอันเรียกว่าสามัญลักษณะหรือลักษณะสามัญ ถ้าคิดถึงอาการที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันเรียกว่าสังขตะลักษณะ คือลักษณะที่ปัจจัยปรุงแต่งแล้วชีวิตทุกชีวิตโลกทุกโลกก็ไม่ต่างอะไรกับกระแสน้ำหรือพยับแดด การพิจารณาทำนองนี้จะทำให้ความหนักใจความวิตกกังวลใจความยึดมั่นถือมั่นต่างๆที่ท่านทั้งหลายรู้สึกว่าทำให้วุ่นวายอยู่ตลอดเวลานั้นลดน้อยถอยลง จนในที่สุดจะมีแต่ความสว่างรู้เท่าทันความจริงของชีวิต จะเห็นความดีใจเสียใจที่แล้วมาเป็นเพียงความรู้สึกของเด็กๆที่ดีใจเพราะได้ตุ๊กตาและร้องไห้เพราะตุ๊กตาชำรุดแตกหักหรือมีเด็กด้วยกันมาแย่งไป ขอท่านทั้งหลายจงฟัง จิตใจที่ยังไม่มีปัญญาหรือวิปัสสนา ยังไม่เห็นแจ้งเห็นจริงในลักษณะสามัญของสิ่งทั้งหลายนั้น แม้จะเป็นจิตใจของคนสูงอายุ แม้จะเป็นจิตใจของบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ ก็คงเป็นจิตใจที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกันคือดีใจบ้างเสียใจบ้าง ไม่สามารถผ่อนคลายทิฏฐิมานะลงไปได้ไม่ผิดอะไรกับจิตใจของเด็กๆที่วุ่นวายอยู่กับเรื่องตุ๊กตาฉะนั้น บัดนี้จะให้ท่านทั้งหลายพิจารณาต่อไปอีกว่า ขอให้ท่านทั้งหลายสมมุติว่า กำลังมองดูแอ่งน้ำโสโครก ซึ่งมีตัวไรน้ำลูกน้ำยุบยิบเต็มไปหมด ว่าท่านรู้สึกดีใจเสียใจกับความสับสนวุ่นวายของไรน้ำลูกน้ำเหล่านั้นหรือไม่ ท่านมีความห่วงใยกังวลบ้างหรือไม่ ท่านคงตอบว่าไม่มี เพราะไม่มีปัญหาเรื่องความยึดถือว่าตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วลองสมมุติให้ท่านลอยขึ้นไปในอากาศมองดูหมู่มนุษย์เดินไปขวักไขว่สับสนไม่ผิดอะไรกับไรน้ำท่านก็จะเข้าใจได้เองถึงความวุ่นวายสับสนในโลกนี้ ว่าเป็นเรื่องไม่น่ายึดถือและไม่น่าให้ความกังวลใจใดๆมาเบียดเบียนจิตใจของท่าน ต่อจากนี้ไปขอจงพิจารณาตามคำสอนของพระบรมศาสดาที่ว่า โลกเป็นของว่างเปล่า คือว่างจากความเป็นเราความเป็นตัวตนของเราไม่มีสาระอะไรมากไปกว่ากระแสน้ำที่ไหลมาไหลไป แล้วจิตใจของท่านไม่มีสาระอะไรมากไปกว่ากระแสน้ำที่ไหลไปมา แล้วจิตใจของท่านก็จะว่าง ว่างจากความยึดถือ จะปล่อยวางได้ความหลงไหลมัวเมาต่างๆจะลดน้อยถอยลง